สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน ผนังนะครับของผมเนี่ยให้เป็นลอฟแบบนี้นะนี่ก็เป็นโซนของผนังด้านนอกครับส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นผนังด้านในบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนสีนะครับให้เป็นลอฟแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแล้วก็ขั้นตอนนะครับ ผมจะแนะนำตามที่ผมได้ทำจริง ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน โดยผนังด้านนอกเนี่ยต้องบอกว่าแฟนผมเนี่ยไปเจอนะครับจากเว็บของ iLoft ครับแล้วเลยส่งรูปมาให้ดูว่าอยากได้สีด้านนอกเนี่ยให้เป็นลักษณะสีแบบนี้ครับ ก็คือเป็น Mix Beige and Choco Brown เนี่ยครับตามรูปเลย จากนั้นนะครับผมก็ซื้อวัสดุมาจาก Shopee ครับ ก็จะเป็น ปูนลอฟนะครับของ iLoft ซึ่งตัวนี้ก็ที่เราจะใช้ในการทำผนังด้านนอกเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัว Mix Beige White Color ครับของ iLoft นะครับตัวนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำสีครับก็จะต้องเป็นตัว Color Foam Wax ซึ่งตัวนี้จะต้องบอกว่าเขามีทั้งให้เราเลือกเนี่ยทั้งหมด หก สีครับ ส่วนสีที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว Choco Brown ตัวนี้ก็เป็นสูตรน้ำนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ ไม่มีกลิ่น อุปกรณ์ด้านในนะครับ ตัวนี้เขาจะประกอบไปด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการ ทำผนังลอฟของเรานะครับ ข้างในก็จะมีเกียงนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าวิธีการเนี่ยในคู่มือนะครับ และการแนะนำต่างๆเนี่ยในคู่มือเนี่ยมีให้ครบเลย ผมก็ทำตามคู่มือที่เขาให้มาเลยนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเนื้อปูนนะครับจำนวน สอง ถุงครับ ซึ่งถุงนึงเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง สิบถึงสิบห้า ตารางเมตรเลยนะครับ แล้วก็ในงานนี้ผมต้องบอกว่าผมใช้แค่ถุงเดียวนะครับ เหลือนิดนึงด้วยนะครับ ไม่หมดด้วย เริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็เอาเนื้อปูนเนี่ยเทใส่ถังที่เขาให้มาเลยครับ ซึ่งเนื้อปูนต้องบอกว่าเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาผสมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอบแรกนะครับ ให้เราเอาเนื้อปูนนะครับ ปาดลงไปบนผนังเนี่ยให้ทั่วบริเวณเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเน้นลวดลายหรืออะไรนะครับ แต่ว่าเน้นให้มันทั่วบริเวณแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะทาทับบนสีเก่าได้เลยนะครับ ถ้าสภาพของผนังเก่าหรือว่าสีเก่าเราเนี่ยยังดีอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดผนังเก่าเราเนี่ยมันมีการลอกล่อนหรืออะไรเงี้ย เราก็ควรที่จะจัดการนะครับ ขัดหรือว่าลอกสีให้มัน สามารถพร้อมใช้งานก่อนที่จะลงสีลงไปนะครับ แล้วก็รอบแรกเนี่ยให้เน้นทาให้ทั่วบริเวณครับ ก็เราสามารถใช้เป็นเกียงนะครับ ขัดมันของเราก็ได้นะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ อย่างผมเนี่ยจะมีเกียงขัดมันที่ใช้ในการฉาบปูนนะครับ หรือผนังเนี่ยมันก็จะทำให้การลงรอบแรกเนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ นี่ครับหลังจากที่เราปาดนะครับเนื้อของตัว ปูนรอบแรกไปแล้วจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเน้นให้มันเต็มพื้นที่นะครับ รอบแรกเนี่ยเป็นเหมือนเป็นการรองพื้นนะครับ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับ เราก็เริ่มมาทำรอบที่สอง ซึ่งรอบที่สองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการทำเพื่อให้เกิดลวดลายแล้วครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ้การปาดในครั้งที่สองเนี่ยต้องบอกว่าเน้นให้เกิดลายครับ ดังนั้นเราก็ต้องคิดว่าลายที่เราอยากได้เนี่ยมีลักษณะแบบไหน อย่างของผมเนี่ยต้องการลายเหมือนในรูปที่ให้ดูตอนแรกนะครับ ดังนั้นผมจะปาด อ่าลงซ้ายแล้วก็ลงขวาแบบเฉียงๆนิดนึงนะครับ ถ้าเราดูในรูปตอนแรกๆนะที่ผมให้ดูเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการปาดปาดแบบปาดลงซ้ายขวาสลับกันไปแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งลวดลายการปาดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับ อันนี้ก็ลองดูอีกทีนะครับ ในส่วนของลวดลาย นี่ครับ เมื่อเราปาดรอบที่สองเสร็จแล้ว เราจะได้ลวดลายออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของส่วนที่หนา ส่วนที่บาง แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งครับ สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับ เราก็จะใช้ตัว Color Foam Wax ตัวนี้ ตัวนี้ของผมก็จะเป็นตัว Choco Brown นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เกียงนะครับ เกียงอันเดิมของเรานี่แหละ ในการปาดครับ ปาด ถามว่าปาดแบบไหน อันนี้ก็คือปาดแบบ คล้ายๆลักษณะตอนที่เราทำลายนะครับ รอบที่สองเลยก็ได้นะครับ ซึ่งความจริงนะสีหรือว่าลายที่ขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นตามลวดลายที่เราปาดไว้นะครับ ของเนื้อปูนรอบที่สองนั่นเองนะครับ ซึ่งการปาดสีตัวนี้ต้องบอกว่าไม่มีแพทเทิร์นหรือว่าไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับ เราสามารถที่จะ ปาดได้เลยนะครับ ปาดให้มันเต็มพื้นที่เท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เราใช้แค่หนึ่งรอบเท่านั้น นะครับ ทำแค่หนึ่งครั้งก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เข้มนะครับ ตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ให้เนื้อปูนเนี่ยไปเข้มในส่วนของบริเวณตรงนั้นได้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ รูปแบบของเรานะครับ อันนี้ก็ไม่ตายตัวอีกนะครับ แล้วแต่เราเลยนะ ผมก็ไล่ปาดให้มันเต็มพื้นที่ไป ต้องบอกว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีการสำหรับการปรับปรุงผนังด้านนอกของผมเนี่ยนะครับ ก็ผมว่าไม่ยากจนเกินไปนะ สามารถที่จะทำเองได้นะครับ ตามคู่มือที่เขาให้มานะครับ โดยหลักๆเนี่ยคือเราจะทารอบแรกโดย Mix Base White Color ใช่ไหมครับ ซึ่งรอบแรกเนี่ยก็คือเน้นให้เต็มพื้นที่ก่อน พอรอบที่สองเนี่ยก็คือจะสร้างลวดลายครับ พอรอบที่สามเนี่ยเราจะใช้ตัวเป็น โฟมแว็กนะครับ สีก็คือแล้วแต่ของเรา แล้วก็ปาดไปอีกหนึ่งรอบเท่านั้นเอง เราก็จะได้เป็นผนังด้านนอกออกมาเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จแล้วสำหรับผนังพื้นที่ตรงนี้ แบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับผมเนี่ยถือว่าพอใจนะครับในผลงานที่ออกมาแบบนี้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันก็จะดูเข้ากับพื้นระเบียงที่ผมเพิ่ง ทำขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ถ้าเทียบจากของเก่า ถัดมาครับบริเวณในบ้านเนี่ยนะแฟนผมเนี่ยเขาก็อยากได้นะครับ ในส่วนของสีลอฟประมาณแบบในรูปเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนทำอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นเนี่ยผมก็ปิดนะครับในส่วนที่เราไม่ต้องการจะทำลอฟครับหรือว่าไม่อยากให้สี ของลอฟเนี่ยไปโดนนะก็จะเป็นในพวกปลั๊กไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็ปิดให้หมดครับ โดยวัสดุที่ผมใช้นะก็จะเป็นของ iLoft นะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่รุ่นเดิมที่ทำผนังด้านนอกนะครับตัวนี้จะเป็นปูนขัดมันสำเร็จรูปครับสไตล์ลอฟเลย นะครับซึ่งเขาจะมีทั้งหมดเนี่ยสามเฉดสีนะครับก็จะมีอ่อนกลางแล้วก็เข้มผมเลือกตัว number สองก็คือเป็นตัวสีออกกลางๆมา ด้านในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์นะครับในการทำผนังแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว แว็กครับแว็กตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อออกขาวๆนะครับเพื่อเป็น ไม่ใช่เป็นสีเนาะส่วนด้านในเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวเนื้อของตัว ปูนลอฟของเรานะที่เราจะใช้หนึ่งถุงเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง สิบถึงสิบห้า ตารางเมตรเลยเช่นกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวิธีการในการทำเนี่ยก็จะคล้ายๆกับด้านนอกเลยครับ โดยนะครับเราก็จะเอาตัวเนื้อปูนนะครับใส่ถังที่เขาให้มาเลยครับแล้วก็รอบแรกเนี่ยเราก็จะไม่ซีเรียสอะไรเลยนะครับเน้นคือปาดให้ทั่วพื้นที่นะครับแล้วก็ให้สามารถที่จะปิดสีเก่าของผนังของเราไว้ครับให้ได้ แล้วก็ต้องบอกว่าอย่างเดิมนะครับว่าสีของผนังเก่าเราเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่ ต้องบอกว่าดีด้วยนะครับเราสามารถที่จะทาทับไปได้เลยโดยที่จะไม่ต้องขัดหรือว่าลอกสีเก่าเลยครับ นี่ครับรอบแรกผมก็จะใช้เป็นเกียงนะครับเป็นเกียงขัดมัน ไล่ปาดให้เต็ม ผนัง บริเวณที่เราจะทำลอฟทั้งหมดเลยครับ แบบนี้เลย นี่ครับหลังจากปาดรอบแรกไปแล้วนะครับเราก็จะได้ออกมา ลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้นะให้ผนังของเราเนี่ยแห้งนะครับสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับเราก็สังเกตดูว่าสีเขาจะเป็นสีเดียวกันนะสีเทา ทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับจะไม่มีจุดไหนที่เหมือนมีน้ำอยู่ครับส่วนรอบที่สองเนี่ยเราจะเริ่มสร้างลวดลายแล้วครับก็คล้ายๆกับ ด้านนอกเลยนะครับแต่อันเนี้ยเราจะเป็นลวดลายที่แบบเขาเรียกอะไร free form ก็คือไม่มีรูปแบบตายตัวครับเราจะปาดแบบไหนก็ได้นะครับจะปาดสั้นปาดยาวซ้ายขวาหรือยังไงก็ได้นะครับจะปาด ให้มันเกิดลวดลายนะครับตามที่เราต้องการอันนี้ได้เลยแต่ต้องบอกว่าอันนี้จะเน้นให้มันเรียบนะครับเพราะว่าถ้าดูจากรูปเนี่ยคือมันจะเรียบกว่า แบบด้านนอกครับเพราะด้านนอกเนี่ยจะมีส่วนที่หนามีบางครับแต่อันนี้เราจะให้ ทุกส่วนเนี่ย มันเรียบเท่าๆกัน นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าปาดไปได้เลยครับตามความต้องการของเราเลยนะครับ ไม่มีรูปแบบตายตัวเลย นี่ครับหลังจากที่เรานะครับปล่อย ทิ้งไว้นะครับจากรอบที่สองเนี่ยนะครับผนังก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับปล่อยทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับให้เขาแห้งให้หมดก่อน แล้วเราก็จะเริ่มใช้กระดาษทรายนะครับที่เขาให้มาเนี่ยขัดณ ตำแหน่ง พื้นที่ของผนังเราเนี่ยทั่วเลยนะครับซึ่งการขัดด้วยกระดาษทรายเนี่ยจะเป็นการช่วยให้ลวดลายนะครับหรือตัว ผนังของเราเนี่ยโชว์ลายเนี่ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องไล่ขัดไปให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็พอเวลาเราขัดเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าลายเขาเนี่ยจะขึ้นมาเด่นชัดยิ่งขึ้นนะครับถ้าดูจาก วิดีโอนะครับจะเห็นเลยนะครับว่าลวดลายเนี่ยจะมีความเด่นชัดขึ้นครับ นี่นะครับถ้าไปดูใกล้ๆเห็นไหมหลังจากขัดไปแล้วนะครับ ลวดลายก็จะชัดขึ้นมาถัดมาครับเราก็จะใช้ตัวโฟมแว็กนะครับตัวนี้ จะเป็นสูตรน้ำนะครับสามารถที่จะ ใช้ในการทาได้เลยนะเราสามารถใช้ตัวเกียงที่เขาให้มาเนี่ยปาดลงไปก็ได้นะแต่ของผมเนี่ยจะเน้น รวดเร็วก็เลยจะใช้เป็นตัว ลูกกลิ้งครับซึ่งลูกกลิ้งเนี่ยจะทำให้ตัวพื้นผิวเนี่ยมันมีความเรียบเนียนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นแบบ เรียบๆเงาๆนะครับสามารถที่จะใช้ตัว เกียงหรือว่าตัวอุปกรณ์ที่ ของ iLoft เนี่ยให้มาปาดได้นะครับแต่ผมจะใช้เป็นวิธีลูกกลิ้งเนี่ยเพราะว่ามันรวดเร็วแล้วก็สะดวก สำหรับผมนะครับอันนี้ก็ลองเลือกดูเป็นแนวทางได้นะครับ นี่ครับหลังจากทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ผนังออกมาเป็นสีนะครับลอฟแบบนี้เลยนะต้องบอกว่าถูกใจมากๆเลยนะครับสวยแล้วก็ทำให้พื้นที่เนี่ยดูเปลี่ยนไปนะครับ มีมิติมีแบบ ความสวยงามนะครับมากยิ่งขึ้นเลยนะครับสำหรับผนัง ด้านในบ้านตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับก็ลองเลือกดูนะครับสำหรับใครที่สนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนี้หรือว่าใครจะเข้าไปดูที่เว็บของ iLoft นะครับทั้ง Facebook นะครับหรือว่าขายตาม Shopee Lazada หรือไทยวัสดุ Home Pro ก็มีขายนะครับลองเข้าไปดูได้ สำหรับตอนนี้ผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าสิ่งที่ได้ทำแล้วก็แนะนำไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับเป็นทางเลือกตัวเลือกได้ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ